กลับเข้าสู่ช่วงที่2ครับท่านผู้ชมครับ
มันเป็นยังไงคะ Boy
ก็กระชากคนให้มาดูเผื่อจะซักผ้าอยู่ครับ
ไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ
นะฮะยังรออยู่ทุก SMS นะฮะ 4221121 นะฮะส่งกันเข้ามาถ้ามีเวลาว่าง1ชั่วโมงอยากทำกิจกรรมอะไรกับ AF วันนี้เรามีบัตรคอนเสิร์ตแจก
ใช่ค่ะก็ 10รางวัลรางวัลละ2ใบ
ครับผม ครับผมวันเสาร์นี้แล้วนะฮะมาถึงข่าวนี้ดีกว่าเลยนะครับผมก็ช่วงนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะฮะเพราะมีข่าวดีๆรออยู่มากมายเลยนะครับโดนจับตามองนะฮะว่าน้องไข่มุกเนี่ยอย่างที่เคยเป็นข่าวที่เรานำเสนอไปนะฮะจะเป็นเขาเรียกว่าจะไปอยู่ตรงกลางระหว่างคุณศรีริต้ากับขันเงินหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าสถานะของน้องไข่มุกเนี่ยคืออะไรและที่สำคัญเห็นน้องไข่มุก
ไปดูกันได้
ควงหนุ่มนอกวงการไปกินข้าวด้วย
ตกลงแบบหัวใจไม่ว่างเหรอ
ตกลงจะว่ายังไงยังไง
มุกไม่มีเบอร์ไม่มีบีบีไม่มีอะไรของพี่ขันเงิน แล้วก็ข่าวออกมายังต้องฝากเพื่อนพี่ขันเงินไปบอกเลยค่ะฝากบูด้าไข่มุกที่จริงจะคุยกับบูด้ามากกว่าพี่ขันเงินด้วยซ้ำไปเขาหวังว่าคงไม่ได้ทำให้แบบความสัมพันธ์กับพี่ขันเงินกับพี่ลิต้ากระทบกระเทือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าเอาไข่มุกไปเกี่ยวด้วยเลยค่ะเพราะพี่ขันเงินไม่ได้จีบมุกเลยเจอกันตามงานมากกว่าค่ะอ๋อใช่หนุ่มแบบตาไวก็ ไม่ค่ะเป็นเพื่อนเราเดินเดินในพารากอนแล้วก็เจอกัน แล้วเขาก็บอกเอ้ยทำอะไรมันก็เออมาดูแฟชั่นโชว์แล้วเสร็จแล้วเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปด้วยดิแล้วมันก็เออมาดีมาดีเพราะว่าแบบไม่รู้ว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ ประเภทไหนเขาก็อยากเห็นสาวๆพอมาปุ๊บมีแต่หนุ่มๆออกไปเลยค่ะ <laughs> ก็ไม่ค่ะเป็นเพื่อนโรงเรียนเก่ากันเฉยๆค่ะ งานละคร เขายังไงล่ะฟ้ายังไม่ลิขิตมา ใฝ่ฝันอยากเล่นหนังของท่านมุ้ยถ้าใครดูอยู่มี connection บอกผ่านมาด้วยนะคะอยากเล่นหนังของท่านมุ้ยมากค่ะ
คือแบบว่าไม่เคยมีบีบีไม่เคยมีเบอร์โทรศัพท์อะไรพี่ขันเงินทั้งนั้นเลยจะไปเป็นแบบคนรักพี่ขันเงินได้ไง
นั่นน่ะดิ ใช่ฮะ
ก็คือแบบไม่จริง ไม่ดูข้อความหน่อยดิ
อยากไปซ้อนมอเตอร์ไซค์กับพี่ Boy นั่นน่ะ แล้วก็มีนะฮะ <laughs> อยากให้โรนสอนเล่นกล้ามอยากไปกินข้าวกับว่านอยากไปทำบุญกับน้องนัททิวรักบี้มากมาย
อ๋อ ส่งเข้ามา
เอ๊ะเดี๋ยวก่อน BAF
ได้บีไปเดอะสตาร์
ไม่เป็นไรส่งได้เหมือนกัน
อยากให้วิทย์สอนเต้นดีนะ 1 ชั่วโมงนะ4221121ส่งกันเข้ามานะคะชิงบัตรAF
AM1 นี่ก็ดีนี่ก็ดีนะฮะ ครับ
Comedy
ครับผม
ไปที่เรื่องแบบที่ทิ้งท้ายเมื่อเบรกที่แล้วเรื่องของผิวขาวไง
ครับผม
Grace the Star ก็แบบขาวขาวขาวอะไรขนาดนั้นโดนเมาส์ว่าไปฉีดกูต้ามาถึงน้องสาว Grand The Star ก็ไม่รอดค่ะช่วงนี้นะคะเห็นขาวผุดผ่องเนี่ยไปฉีดกูต้ามาหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นสารเนี่ยเพิ่มผิวขาวจริงหรือไม่จริงยังไงคะแกรน
คือสามารถไปหาได้เลยค่ะว่ายืนยันค่ะ สามารถพิสูจน์ได้เลยจริงๆว่าไม่ได้ฉีดไม่กลูตาไทโอนใช่ไหมคะไม่มีค่ะไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ผิวขาวนี่คือแบบธรรมชาติ
ใช่ค่ะคือแต่ความจริงแล้วพี่เกรซกับแกรนเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ คือเวลาตากแดดมันก็จะดำแล้วสักพักมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ไม่ได้บำรุงอะไรนะคะแต่ว่าคือจะเป็นคนที่หลบแดดตลอด ใช่ค่ะอย่างเดินบนฟุตบาทก็ต้อง เดินบนที่ที่ไม่มีแดดหรือว่าบางทีที่เราทำงานที่จำเป็นที่จะต้อง สู้กับแสงแดดจริงๆแล้วก็ต้องใช้ครีมกันแดดค่ะแล้วตัวจริงเราเองก็ไม่ได้ขาวมากนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ขาวเหมือนคนปกติค่ะแต่ว่าเราแบบอยู่ในที่ของแบบสาธารณชนมั้งคะ
กูอ่านไม่ออกเลยค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฉีดก็ขาวธรรมชาติ
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
คุณอะ
ผมก็ฉีดเหมือนกันเนี่ยฉีดแล้วดำลงดำลงเลยนะ
อย่าไปบอกเขาว่าฉีดที่ไหนมันดำดำขนาดนี้
หรือว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์เยอะช่วงนี้
แต่ว่าความรู้เรื่องกลูตาไทโอนนะคะสำหรับคนที่บอกว่าอุ้ยบางทีเนี่ยผู้หญิงเอเชียบางทีผิวคล้ำแล้วรู้สึกว่าอยากขาวก็ไปฉีดกลูตาไทโอนทำความเข้าใจสักนิดนึงว่าสารกลูตาไทโอนเป็นวิตามินพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ขาวถ้าพื้นเพคุณเป็นคนที่ผิวคล้ำเต็มที่ก็จะได้เหลืองได้แบบไม่ได้ขาวจั๊วะฉะนั้นอย่าคาดหวังถูกต้องเมื่อไหร่ก็ตามคุณไปฉีดอะไรเข้าตัวแล้วก็รู้สึกว่ามันขาวมากให้หยุดเลยนะคะ
ผิดปกติ
แสดงว่าผิดธรรมชาติแล้วก็
แต่อันนี้คุณไม่ได้ฉีดแต่คุณจำหน่ายนะเนี่ย
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเรามีกูต้าจำหน่ายที่ต้นหอมนะคะเพียงแค่กินก็ขาว
ไอคนนี้เขากินอย่างเดียวอันนี้ก็เขาก็ขาวสวยบริ้งแล้ว
จริงๆมันเป็นมันเหมือนเป็นธรรมชาติของตัวเราด้วยแหละต้นหอมที่กินในสองแม่ได้ขาวแล้วไม่ถึงกับต้อง
สวยอ่ะน่ารักแบบดูแบบบริ้งบริ้งอยู่แล้วอ่ะ
บริ้งบริ้ง
ธรรมดาธรรมดา
จะให้ดีคือคุณต้องรู้จักกันแดดไม่ว่าคุณจะก้าวเท้าออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งอยู่ในบ้านต้องกันแดดทุกครั้งเลยเดี๋ยวจะไม่ดำเอง
ครับผมมาถึงข่าวนี้ดีกว่านะครับมาถึงข่าวนางเอกสาวสวยคนนี้ดีกว่าน้องวิวนะครับผมเปิดใจต่อสื่อมวลชนกรณีที่เพื่อนชายสนิทนะฮะน้องไม้นะครับเป็นข่าวว่าทำแฟนคลับท้องเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกยังไงบ้างกับข่าวนี้แล้วตอนนี้ไม้เขาเป็นยังไงบ้างครับผมวิวครับ
ดูจากเขาแล้วไม่น่าจะมีโอกาสทำแบบนั้นคือด้วยความเรามั่นใจว่า เพื่อนคงไม่ทำแบบนั้นนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ได้มีเวลาแบบคือเขาทำงานถ้ามันจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นแบบมันไม่น่าจะเป็นเขาอะค่ะเหมือนตอนนี้เขายุ่งเขาเครียดกับงานด้วยงานก็หนักแล้วแล้วพอมาเจอข่าวก็เหมือนแบบเสียกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่วิวที่ได้ไปเจอไมค์ก็เหมือนคุยกับเขาก็เป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่เขาปรึกษาได้อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็บอกว่า อย่าไปเครียดแต่ว่าเราก็บอกไปว่าความจริงมันเป็นยังไงคือจริงๆมันยังไม่มีอะไรที่มาบอกว่าเป็นเขาอะค่ะ
ณวันนี้ยังเป็นแค่เพื่อนกันมา
ค่ะใช่ค่ะ
สนิทกันไม่เกินกว่านั้น
ยังไม่มีโอกาสอย่างที่เห็นว่าวิวก็ทำงานเขาก็ทำงานหนักตอนนี้มันมีความสุขดีมากกว่าค่ะ
ไปไหนมาไหนกัน2 ต่อ 2บ้างไหมครับ
ยังไม่เคยเลยค่ะไปหลายๆคนมันสบายใจดีแล้วอีกอย่างหนึ่งมันยังไม่ได้แบบพิเศษไปไหนกัน2 ต่อ 2ยังไม่เคยไปค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ ฉีดกูต้าปะเนี่ยสวยปะ เออเห็นแค่ฉีดกูต้าปะเนี่ย
เออ
หรือคนขาวไม่ได้เลย
เออเออเออ
<laughs> นะคะก็สรุปก็คือความน่าจะเป็นของเพื่อนเราคบเพื่อนมาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเพื่อนเราไม่น่าจะทำอย่างนั้น
ครับ
นะคะก็ติดตามคดีนี้กันต่อไปแล้วกัน
ครับ มาที่หนุ่มหนึ่งหนุ่มคนนี้ดีกว่า
เดอะสตาร์ตอนนี้เป็นขวัญใจโอ้แม่ยกเยอะแยะมากมายค่ะเพราะว่าน้องโตโน่น่ารักเหลือเกิน
อืม อืม
นะคะมีเสน่ห์มากมายเลยพองานเข้าไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเซนเตอร์อีเวนต์นี่จับจองกันให้ขวักไขว่นะคะเลยมีกระแสเมาส์สกัดดาวรุ่งซะหน่อยว่า <laughs> ดังและ up ค่าตัวเหรอ
เกลียดท่าคุณจริงๆเยอะแยะ
ปกติปะ up ค่าตัว <laughs> แต่ว่าเมื่อเจอกระแสข่าวแบบนี้โตโน่จะว่าไง
ผมโชคดีครับที่ได้มีโอกาสดีๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานพรีเซนเตอร์หรือว่างานเพลงงานละครนะครับ ก็ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปีทองหรือไม่ใช่ปีทองนะครับ เราคิดแค่ว่า เราได้โอกาสมาแล้วเราก็ทำโอกาสนั้นให้มันดีที่สุดก็พอครับเรื่องของค่าตัวเราไปตั้งเองไม่ได้หรอกครับ เป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันครับ ผมชินครับ แล้วผมก็คิดว่า ไม่ต้องเป็นดาราหรอกครับ เป็นคนปกติเพื่อนบ้านกันยังเข้าใจผิดยังทะเลาะกันเลย มันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ แต่ว่าเพียงแค่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราก็ทำเพื่อใคร อ๋อก็ ต่อสู้กันครับในเรือนแพครับครับ ก็เนี่ยแหละครับก็เราก็เต็มที่ครับ อยากให้คนดูเขามีความสุขนะครับ
อื
เป็นห่วงจังเลยอ่ะมีแผลด้วยอ่ะ
ม แผล
รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะคะโตโน่
อืม
เอ๊ะได้ข่าวว่ามอเตอร์ไซค์ล้มไม่ใช่เหรอดูแลตัวเองดีๆแล้วกัน
ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี เอาละครับนี่มาถึงข่าวนี้เดี๋ยวข่าวดีๆมั่งดีกว่านะครับเมื่อวานนี้นะครับบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับเปิดตัวโครงการให้ระดมทุนจากเพื่อนพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับงานนี้นะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปยังผู้ประสบภัยชาวญี่ปุ่นที่โดนถาโถมจากคลื่นยักษ์สึนามินะครับผมก็งานนี้ก็ได้แถลงข่าวนะฮะว่าทุกคนสามารถ
ค่ะ
ร่วมกันช่วยเหลือคนชาวญี่ปุ่นได้นะครับทุกท่าน สามารถให้น้ำใจด้วยการสมทบทุนเล็กน้อยผ่าน กล่องรับบริจาคณจุดชำระค่าบริการณร้านอาหารญี่ปุ่นในเครือโออิชิทุกสาขาทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะให้น้ำใจโดยการกดไลค์หัวข้อโครงการ
ค่ะ
ให้ผ่าน Facebook Page นะฮะโออิชิ New Station กำหนดมาตรฐานการแปลงค่าประโยชน์ไว้1ไลค์มูลค่า 10เยน
ก็อย่างที่ทราบ
ก็
ครับผม
กันนะครับว่าเกิด
คือกด 1ไลค์บริจาคโออิชิ
สึนามิ
10 เยนเลย
บริจาคให้10 เยนเลย
ใช่ครับผมและนอกจากนี้นะฮะโออิชิกรุ๊ปก็ขอให้เขาเรียกว่าอะไรเขาจะให้ 5% จากรายได้ของเขาจากการขาย
เรานะครับบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน ในฐานะผู้นำด้านธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่มญี่ปุ่นนะครับในประเทศไทย
ของโออิชิ
อาหาร
ทราบข่าวแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับทางคุณแมทธิวเองนะครับ
ทุกสาขาเลยมอบให้กับชาวญี่ปุ่นด้วย
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆนะฮะที่ทางบริษัทโออิชิเนี่ยมีน้ำใจต่อชาวญี่ปุ่น
ผู้บริหารทุกท่าน ของบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะจัดโครงการนี้ให้ขึ้นมานะครับคือคำว่าน้ำใจจากชาวไทยทุก
พอพูดถึงโออิชิเราจะรู้สึกว่านี่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น
ครับ
คนนะครับ
พอถึงวันหนึ่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะประสบปัญหาเขาเองก็
เพื่อส่งมอบให้กับชาวญี่ปุ่นนะครับก็คือช่องทางที่1นะครับเราตั้งกล่องบริจาคไว้ที่หน้าร้านในเครือโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับช่องทางที่2เพียงแต่เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ
ได้ช่วยเหลือเหมือนกัน
www นะครับ Facebook/Oishi Group นะครับแล้วเข้าไปคลิกที่โครงการให้นะครับเราก็จะแปลงเงินนะครับคำว่า1ไลค์เท่ากับ10 เยนนะครับสมทบทุนให้กับประเทศญี่ปุ่นนะครับและช่องทางสุดท้ายครับ โอชิขอสมทบทุนอีก 5% นะครับจากรายได้ของร้านอาหารในเครือทั้งหมดเนี่ยครับส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยในประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ
นะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆที่คืนกำไรสู่สังคมแล้วกันนะคะอุดหนุนโออิชิกันละกันนะคะเอาล่ะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะยังมีข่าวต่างประเทศไม่ใช่แค่คนไทยที่ระดมทุนนะคะนักแสดงชาวญี่ปุ่นนักร้องชาวญี่ปุ่นอย่างโยชิกินะคะก็ร่วมระดมทุนด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ครับผม นะครับ เอาละครับ